สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการรู้ดีกว่าครับผมอยู่กับจินเหมือนเดิมครับ โห เดี๋ยวนี้ชีวิตเราผูกกับ AI เยอะขึ้นจริง ๆ นะครับ ตอนเช้าคิดแคปชั่นไม่ออกก็ให้ ChatGPT ช่วย ตอนบ่ายอยากได้รูปสวยๆ ก็ให้ Midjourney เสกให้ ตอนเย็นดู YouTube ก็มี AI แนะนำคลิปที่เราน่าจะชอบ สะดวกสบายสุดๆ ไปเลยใช่ไหมล่ะครับ แต่เคยเอะใจไหมครับว่า เบื้องหลังความฉลาด และความเร็วปานสายฟ้าแลบเนี่ย มันมีต้นทุนอะไรซ่อนอยู่บ้าง ไม่ใช่แค่ค่าไฟนะครับ แต่มันคือน้ำครับผม ใช่แล้วครับ น้ำที่เราดื่มเราใช้นี่แหละ วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่ว่า AI กำลังทำให้น้ำหมดโลก จริงเหรอ ไปหาคำตอบพร้อมกันในรู้ดีกว่าครับ หลายคนอาจจะกำลังเกาหัวแกรกๆเลยใช่ไหมครับ เอ๊ะ AI มันเป็นโปรแกรมในคอมพิวเตอร์ แล้วมันจะมาใช้น้ำได้ยังไง ไม่เห็นมันจะต้องอาบน้ำเลยนี่นา เรื่องไงของเรื่องมันอยู่ที่บ้านของ AI ครับ ซึ่งเราเรียกกันว่า Data Center หรือศูนย์ข้อมูล ลองนึกภาพตามนะครับ Data Center เนี่ยมันก็เหมือนตึกขนาดยักษ์ ที่ข้างในอัดแน่นไปด้วยคอมพิวเตอร์เซิร์ฟเวอร์เป็นหมื่นเป็นแสนตัว มันคือสมองที่ใช้ประมวลผลคำสั่งทั้งหมดที่เราส่งไปให้ AI นั่นเองครับ ทีนี้พอสมองนับแสนตัวทำงานพร้อมกันตลอด 24 ชั่วโมง มันจะเกิดอะไรขึ้นครับ ใช่แล้วครับ มันร้อนครับ ร้อนแบบร้อนจี๋เลย และวิธีระบายความร้อนที่นิยมที่สุดและมีประสิทธิภาพที่สุดวิธีหนึ่งก็คือการใช้น้ำนี่แหละครับ เขาจะมีระบบที่เรียกว่า evaporative cooling ชื่ออาจจะฟังดูยากนิดนึงนะครับ แต่หลักการของมันง่ายมากๆ พูดง่ายๆก็คือ Data Center มันเหงื่อออกเป็นน้ำเพื่อระบายความร้อนครับผม โอเค พอเข้าใจแล้วมันใช้น้ำไปทำอะไร คำถามต่อมาคือ แล้วมันใช้เยอะแค่ไหนกันล่ะ ผมนี่ไปเจอข้อมูลจากงานวิจัยของ University of California มาครับ เขาบอกว่าการที่เราคุยกับ AI อย่าง ChatGPT ไปสักประมาณ 20-50 คำถามเนี่ย อาจจะต้องใช้น้ำในการระบายความร้อนไปราวๆ ครึ่งลิตร ใช่ครับ เทียบเท่ากับน้ำดื่มขวดเล็กที่เราซื้อจากร้านสะดวกซื้อนั่นแหละครับ แค่คุยเล่นๆแป๊บเดียว น้ำหายไปละขวดหนึ่ง แล้วนั่นแค่การใช้งานของเราคนเดียวนะครับ ถ้ามองภาพใหญ่ระดับบริษัทเทคยักษ์ใหญ่อย่าง Google เนี่ย รายงานล่าสุดในปี 2022 บอกว่าเขาใช้น้ำไปทั้งหมดประมาณ 5.6 พันล้านแกลลอน หรือถ้าแปลงเป็นลิตรก็คือ 20,000 ล้านลิตร นึกภาพไม่ออกใช่ไหมครับ 20,000 ล้านลิตรเนี่ย มันเกือบจะเท่ากับเราเอาน้ำไปเติมสระว่ายน้ำขนาดโอลิมปิกได้ถึง 8,500 สระโห เยอะมาก ๆ เลยนะครับ ที่น่ากังวลไปกว่านั้นคือ Data Center หลายแห่งดันไปตั้งอยู่ในพื้นที่ที่แห้งแล้งอยู่แล้วด้วย กลายเป็นว่าไปแย่งน้ำจากชุมชนที่เขาก็ขาดแคลนอยู่แล้วอีก พอฟังแบบนี้แล้วหลายคนอาจจะเริ่มรู้สึกโหเราควรเลิกใช้ AI ดีไหมเนี่ย ใจเย็นๆก่อนครับทุกคน เรามาดูข้อมูลให้รอบด้านกันก่อนในสไตล์รู้ดีกว่าครับ ถ้าถามว่าตัวเลข 20,000 ล้านลิตรเนี่ยมันเยอะที่สุดในโลกเลยไหมคำตอบคือยังครับ ถ้าเทียบกับการใช้น้ำในภาคเกษตรกรรมหรืออุตสาหกรรมผลิตเสื้อผ้าเนี่ย การใช้น้ำของ AI ยังถือว่าเป็นสัดส่วนที่น้อยกว่าเยอะครับ แต่สิ่งที่น่ากังวลจริงๆ ไม่ใช่ปริมาณในปัจจุบันครับ มันคืออัตราการเติบโตของมันที่เร็วแบบก้าวกระโดด เพราะยิ่ง AI เก่งขึ้นฉลาดขึ้น มันก็ยิ่งต้องใช้พลังในการประมวลผลมากขึ้น และนั่นก็หมายถึงต้องใช้น้ำระบายความร้อนมากขึ้นเป็นเงาตามตัว แต่ในความกังวลก็ยังมีข่าวดีอยู่ครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่บริษัทเทคเขาก็รู้ตัวและจริงจังกันมาก ตอนนี้กำลังแข่งกับพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อแก้ปัญหานี้กันอยู่ครับ ไม่ว่าจะเป็นการพยายามใช้น้ำทะเลหรือน้ำรีไซเคิลแทนน้ำจืด การสร้าง Data Center ในที่ที่อากาศเย็นมากๆ อย่างแถบขั้วโลก หรือแม้กระทั่งการพัฒนาชิป AI รุ่นใหม่ที่ใช้พลังงานน้อยลง เอาละครับ สรุปกันอีกทีนะครับคำถามที่ว่า AI กำลังทำให้น้ำหมดโลกจริงเหรอคำตอบก็คือมันใช้น้ำเยอะมากจริง ๆ ครับ และเป็นประเด็นที่น่ากังวล แต่มันอาจจะยังไม่ใช่ตัวร้ายที่สุดในตอนนี้ ความท้าทายที่แท้จริงมันอยู่ที่อนาคตครับว่าเราในฐานะมนุษย์จะพัฒนาเทคโนโลยีที่ทรงพลังขนาดนี้ต่อไปยังไง ให้มันเติบโตไปพร้อมๆ กับโลกของเราได้อย่างยั่งยืน ไม่ใช่การเติบโตแบบทำลายล้าง ซึ่งผมก็เชื่อว่าด้วยความสามารถของมนุษย์เราเราน่าจะหาทางออกที่ดีได้ในที่สุดครับ
สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะครับ แล้วกลับมาหาความรู้ดีๆ แบบนี้ได้ใหม่ในรายการ รู้ดีกว่าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ